ครับเราก็กลับมาต่อกันนะครับเมื่อกี้เบรกช่วงที่แล้วนะครับก็มีสัญญากันไว้ว่าจะพูดเรื่องเกมใหม่นะครับ
อ่า
นี่ก็เป็นเจ้าเดิมนะครับ Sony PSP เคยเล่นกันไหม
อืม มี PSP แต่ไม่เคยเล่น
มี PSP
ว่าเคยเล่นนะเคยแบบ
เคยเล่น
PSP ตอนออกมาตอนแรกเสร็จปุ๊บแล้วก็ซื้อมาแล้วก็นั่งเล่นตอนแบบคนไม่ค่อยฮิตอะเสร็จปุ๊บเล่นมันนิดเดียวแล้วก็วางแล้วสักพักก็แบบว่าที่โรงเรียนพรึบ
อ่า อ่า อืม
ฮิตม
ปึ๊บ
ทุกคน
าก
อืม
มานั่งจิ้มกันใหญ่เลย
ขอแต่ขอฟ้องนะ
อ่าฮะ
คือพ่อซื้อ PSP มาเครื่องเดียวแล้วสองพี่น้องมันต้องแย่งกันเล่นไง
อ่า อ๋
พอแย่ง
แล้วคนที่เก็บคือคนนี้พอนี่จับปุ๊บเนี่ยคนนี้ก็จะแบบเอ๊ะ
อ
ก็เลยแบบว่า
สักพักพ่อ
จะเล่นจะเล่น
เออไม่ได้เล่น
แย่งไปเลยค่ะ
แล้วพี่ก็ต้องเสียสละให้น้อง
เออ แล้วน้องเล่นไหม
ไม่เล่น
ไม่เล่น
พ่อ
น้อง
ยังไม่ได้เล่น
ไงพ่อจิ๊ก
แล้วน้องเล่นอะไร
NDS
น้องน้องน้องเล่นเกมออนไลน์
อ๋อเล่นเกมออนไลน์นี่มันมีเกมที่ดังมากของ
ฟ้องเลยฟ้อง อืม
PSP นะครับเป็นเกมเหมือนออนไลน์ซึ่งจะให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์แล้วก็เหมือนจะเป็น
อืม
hunter ล่าสัตว์ประหลาด
อ๋อ
อืม
เหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นข่าวที่ว่าไอ้ PSP เนี่ยเขาจะออกรุ่นใหม่ เป็นเหมือนกับว่าจะมี touch screen
อื
ที่จอ
ม
เหมือนกับ NDS นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีปุ่มไว้แบบตีกลองได้เป็นแบบ multi-touch
อืม
แล้วคือ ไม่ธรรมดา <laughs> เขาก็จะเอาเกมเนี่ยบน PSP เนี่ยไป remaster ก็คือทำให้เป็น HD ก็คือภาพจะสวยมาก
อ๋อ
อืม
อ๋อแต่ปกติก็สวยอยู่แล้วนะพูด
บน บน
ใช่ปกติอลังอยู่แล้ว
ถึงอ่ะ
แต่ปกติแล้ว
อะ
PS3 เนี่ยก็คือจะสวยกว่าอยู่แล้ว PlayStation 3 ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
เขาก็จะเอาเกมนี้นี่เกมนี้ครับที่ดังมาก อารมณ์มันก็จะเหมือน Ragnarok แต่ว่าไม่มีเลเวลไม่มีเลเวล
อีกแล้วเนาะ และน่ารักก็มันมีผมมัน
อันนี้จะดูแบบเถื่อนๆหน่อย
แต่งหน้าแต่งตัวได้นะสวยกว่า
ใช่
สรุปเล่นเพื่อแต่งตัวค่ะแล้วงั้นหรอก
นี้
อันนี้ก็แต่งตัวได้เหมือนกัน มีชุดว่าย
แต่มันไม่สวยอ่ะ
น้ำ
บ้า
เฮ้ยจริงๆจริงๆใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ได้จริงๆ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
และเกมนี้จะไม่มีเลเวลก็คือคนเราเนี่ยจะต้องแบบว่า คือความเก่งเนี่ยอยู่ที่คนเล่น เออคือเล่นไปเรื่อยแล้วก็จะรู้วิธีเฮ้ยต้องใช้อะไรตอนนี้
อ๋อ ก็เหมือนแบบฝ่าด่านไปเรื่อยๆอย่างนี้ป่ะ หรือว่ายังไง
เหมือน Ragnarok เลย แต่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยในอย่างในเกมเนี้ยเขาจะไปล่ามังกร
ดูแต่ดูเหมือนเล่นลำบากอะเพราะมันต้องแบบ
เออเออมันเล่นลำบาก
สองมือแยกประสาท
อืม
แต่ว่า
ลำบากมีข้างหลังด้วย
เกมนี้เนี่ยเขาเล่นกันเป็นแบบว่า200-300 ชั่วโมงเลยนะ
จริงเหรอ
โห
เออแบบ แล้วมันออนไลน์ได้ไงคือสมมุติเรามีเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็มาช่วยกันปราบบอสเหมือน
อ๋
อ๋อ
กัน
อ
อุ้ย
เออ
เออเออเออ
ดังมากคนเล่นกันเยอะมาก ใน PSP แต่เนี่ยเขาจะ remaster มาทำใน PS3 อืม ก็
ก็ดีก็ดี
ดังดัง
รอภาพสวยก่อนค่อยเล่น
เนี่ยอย่างเงี้ยเลยภาพยังไม่สวยใช่ไหมก็ดูไม่อยากเล่นใช่ป่ะ
ขอสวยกว่านี้อ่ะ ขอสวยกว่านี้อ่ะ
เดี๋ยวรอให้มันมาเป็นเพย์สามก่อนเพราะว่าถ้าเป็น PSP คงต้องกลับบ้านต้องแย่งกันอ่ะ
อืม
คงต้องทะเลาะกันอ่ะเออ
ใช่ แล้วอืม นะน่าเล่นน่าเล่น
ก็ดีก็ดีชอบชอบ
อ่า
ก็อันนี้ก็มีเกมมาอวดเหมือนกันจริงๆก็ไม่เชิงเกมหรอกเป็นแบบแอปพลิเคชันที่เขาทำยังเป็น demo อยู่คือเขาทำในของให้ลงใน iPhone นะคะเป็น พวก มือถือที่ใช้ iOS ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็
อืมอืม
สามารถมาโหลดลองกันได้ก็จะเป็นแบบ เป็นสามมิติแต่คือเป็นแบบ
อ่า อืมดู
face tracking อะค่ะคือแบบจับหน้า ก็คือเป็นแบบนักคิดค้นนักค้นคว้าชาวฝรั่งเศสค่ะมีเจเรมี่กับลอเรนซ์ก็คือเขาโพสต์วิดีโอลงใน
อ๋อ
อื
YouTube ว่า
ม
อ๋อ
แบบเนี่ยเขาทำแอปตัวนี้ออกมาแล้วคือทำฟรีด้วยก็คือสามารถที่จะเอาไป
นี่
ฟรีเหรอ
ลองโหลดเล่นกันได้
มันเป็นสามมิติอะไรนั้นน่ะ
ใช่เป็นสามมิติเลยแล้วก็มีแบบเป็นจับหน้าได้ด้วยมีแบบว่า
อ๋อ คือเพราะว่ามันจับหน้าไงพอเราขยับปุ๊บแล้วมันก็จะแบบว่าดูเป็นสาม
ใช่มันหันตามอ่ะ
ตาม
มิติอะไรอย่างงี้
เออมันตามหน้า
ตามหน้าเราสมมติเรามองทาง
อืม
ใช่
นี้ปุ๊บไอ้กล้องมันไอ้เสาเสาแท่งๆก็จะเอียงขึ้นมา
ใช่มันก็เป็นแบบหน้าคนหลายๆอัน
แต่สังเกตว่าสมัยก่อนนะคือมันจะมีแบบว่าที่มันจับหน้าแต่แบบว่าที่แบบเป็นโปรแกรมที่แบบว่าใส่หมวกใส่อะไรอย่างเงี้
ใส่หมวกให้อะไร
อ่า
ยเอออันนี้แบบ
เงี้ย
ใช่
มันจะสลับกันไงก็กลายเป็นว่า
อืม อืม
แต่นี้ก็คือแบบแค่ demo ก่อนก็ทำมาให้ลองเล่นกันสำหรับแบบพวก
คืออันนี้ตามหน้า
iPad หรือ iPhone อะไรอย่างเงี้ยมีกล้องหน้าก็ลองเล่นดูได้
นี่นี่นี่
เออเออดีเนาะ
นี่
เฮ้ยอันนี้
ดีเนาะ
เขาก็
มันลอยออกมาเลยนะเนี่ย
ใช
ใช่ อันนี้ก็คือ่เป็นแบบจำลองเขาทำมาให้ดูว่าเขาวิธีการทำงานของเขาทำยังไง ก็คือทางจริงทาง Apple ก็ให้ความสนใจอยู่ด้วยนะคะว่าแบบเออ
ดูดีนะ
อ๋อ
มันทำให้แบบว่าจอแบนๆกลายเป็นสามมิติได้
ถ้าไปต่อยอด ใช่
ไอ
ไปต่อยอดได้ก็น่าจะสนุกอ่ะ
iPad รุ่นถัดไป
อ่าไม่แน่
เออ
ไม่
ไม่แน่
ไม่แน่ไม่แน่นะ
แน่ไม่แน่
3D 3D
อืม
ก็ดีไม่ต้องใส่แว่น
เดี๋ยวนี้อะไรก็สามมิติหมดแล้วอ่ะ
เออนั่นดิ
ต้อง
แต่ไม่ค่อยชอบนะเวลาดูหนังสามมิติอะ
เฮ้ยนี่เมนูอะเมนู
โอ้ยนี่ไงเมนูเมนู
เมนูอลังมาก
เมนูอยู่ในกล่องอ่ะเออน่ารักอ่ะ
เออนี่เวลากดข้างๆนี่คงลำบากแบบต้องล้วงมือเข้าไปกด
สงสัยโดนเอาพัฒนาต่อ
<laughs> จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป
นี่ไง กล่อง
ดูเหมือนจิ้มได้เลยอะแต่มันแบบจิ้ม
เออ
อืม
ไม่ได้
เออ
คงพัฒนาอะไรได้อีกเยอะอนาคตคงเห็น
เก่งนะไม่แต่
ใช
เกมนะ
อัน่นี้ขอกดไลค์ชอบชอบอันนี้ชอบ
ชอบกดไลค์
นะ
อืม
อ่ะขออัปเดตบ้างไหนๆก็ทุกคนก็จะอัปเดตเกมอัปเดตแอปใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ก็จะมีแอปเหมือนกันสำหรับพวกที่ใช้มือถือแบบเป็น Android เป็นอะไรอย่างนี้เหมือนกันก็คือ
อืม
อันนี้แหละ Photo Wall Live Wallpaper
อือหือ
คือปกติเนี่ยเคยเห็นไหมไอ้ที่แบบว่าเป็นกรอบรูปอะที่สมัยนี้เขาจะมีแล้วนะกรอบรูป
สมัยนี้
กรอบรูปดิจิตอล
กรอบรูปดิจิตอลที่แบบว่าภาพมันเปลี่ยนได้
ใช่ปะ
เปลี่ยนได้เรื่อยๆ
เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้
อ่า
เสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้
ยคือ ก็จะเป็นอะไรนะเป็น
ใช่เสียบ USB
SD card
USB
อ่า
ใช่
USB อ่า
แล้วลูกก็เปลี่ยน
แต่ แต่อันนี้คือ wallpaper เราเน่ะเปลี่ยนไปตามแบบว่าโปรแกรมที่เราใช้สมมติว่าเราไปเอาอัปโหลดรูปมาจาก Facebook อย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนในอัลบั้ม Facebook เราอะเรามีรูปนี้รูปนี้รูปนี้มันก็จะเปลี่ยน
อืม
อื
wallpaper เรา
ม
คือบนมือ
ดีป่ะ
ในมือถือเหรอครับ
ถือ
ในมือถือคือปกติเนี่ยถ้าเกิดเราใช้มือถือเราจะแบบว่าโอเคถ่ายหน้าตัวเองแล้วก็ทำเป็น
อ๋อ
wallpaper ใช่ป่ะ
อ่าก็มีรูปเดียว
มันก็จะเป็นรูปเดียว
รูปเดียวแล้วก็ต้องมานั่งถ่ายใหม่เปลี่ยน
อืม
ใช่แต่แอปอันนี้เนี่ยคือสามารถที่จะเปลี่ยนไปตามอัลบั้มรูปใน
เรื่อย
Facebook หรือ
ก็
โปรแกรมอื่นอย่างพิคาซ่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมตั้งเวลาได้แล้ว
เจ๋งป่ะ
ๆอืม
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
มันก็จะมีเวลาของมันแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ
โอ้ เฮ้ย
รูปในอัลบั้มที่เรามีใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยเจ๋งป่ะ
อื ม
น่าสนใจน่าสนใจ
เออ น่ารักนะ
แต่จะเปลืองแบตป่ะ พวกแบบว่าหน้าจอทัชสกรีนนี่แบบว่าแค่จิ้มจิ้มแบบเช็ค Facebook ก็แบตหมดแล้วอะ
อืม
ก็นั่นแหละก็ต้องลองดูนี่ไงเขาก็มีตัวอย่าง
นี่ไงนี่ไงมีโชว์ด้วยมีโชว์
ไหน
อืม
อ่ะ โหลดกันเห็นเห็นนะครับ นี่รายการเราสดจริง
ยังไงก็จะเป็น Android
ๆนี่ครับ wallpaper อ๋อ
อืม
อันนี้คือเวลาเลือกแล้วใช่ไหม
มันก็จะมีแบบขยับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะเห็นปะ
นี่
เห็นไหมหน้ามันจะเปลี่ยนหน้ามันจะเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อคือมันก็
ก็คือเหมือนเป็นรูปโพลารอยด์เล็กๆๆๆแล้วก็เปลี่ยนใน
มันก็ เหมือนสไลด์อะเหมือนสไลด์มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะ
รูป
มันเขามีหลายแบบเขามีหลายแบบ
ใช่
อืมโหยนี่มัน create มากเนี่ย
ก็มีลูกเล่นไง
อ่า เออเออเออดีดี
มันมีเลือก layout ได้ด้วย
มี
อลังอ่ะ
ถ้า
น้องเราอะใช้ Android อะเดี๋ยวเราจะกลับไปโหลดกันนะน้อง
มีใน iPhone ไหมเนี่ย อืมเดี๋ยวคงมีใน iPhone
อ่าอาจ
ต้องมีต้องมี
จะเออนะ
เปลี่ยนไปเรื่อย
สวยสวย
ก็เลือกได้รูปเล็กรูปใหญ่เป็นโพลารอยด์
อืม
ๆอ่าฮะ
วางแปะๆหรือจะเรียงๆไว้ทั้งช่อง
ใช่
มันแต่มันก็จะเปลี่ยนให้เรื่อย
อืม
นั่นแหละ
อ๋อเนี่ยถ้าวางไว้เฉย
ๆก็ดีนะไม่เบื่อบางทีแบบมองหน้าจอมือถือแล้วก็เบื่อก็ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆ
ๆเหมือนรูปตัวเอง
สักพักอยากใช้รูปเดิมก็เปลี่ยนกลับ
ถูกต้อง เออ
เออนี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนให้มันเปลี่ยนให้
อืม ตั้งเวลาไว้ทำอะไรไว้เซตเอาไว้
ใช่ ก็จ้องกันตาแฉะกันไปเลย
ได้
นั่งมองแบบโอ้โหรูปเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบตหมด <laughs> สรุปไม่ได้ใช้อะไร
ได้ เออ
อ่า นั่นแหละ
ก็แหละเรื่องเทคโนโลยีแล้วเวลาเอางี้ดีกว่าเวลา
ครับ
รู้ข้อมูลกันเยอะขนาดเนี้ยต้องแบบนั่งเล่นคอมกันเยอะใช่ปะ
โอ้แน่นอนสิคะ
เยอะเยอะ
พี่พัดบอกกับพี่ด้าเมื่อยหรือเปล่าเวลาแบบนั่งเล่นคอมเมื่อย
เมื่อย เมื่อยมาก
เมื่อย
เมื่อยคอปวดหลังปวดตาตาล้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วมีน้องแล้วน้องก็ไม่นวดให้อ่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้นอกประเด็นค่ะไม่
<laughs> อันนี้ต้องเป็น เรื่องส่วนตัวนะครับ
อ่าอ่า
เกี่ยว
อ่าอ่า
อ่า
ก็เดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาเดี๋ยวจะกลับมาบอกวิธีที่แบบว่าวิธีการใช้คอมนานๆควรนั่งแบบไหนนั่ง
อืม น่าสนใจ
อืม
ยังไง
จริงๆจริงๆนี่ก็เล่นคอมมาตลอดรายการก็เริ่มเมื่อยละเริ่ม
เออใช่
เมื่อยเออ
เมื่อย
เดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวจะมาบอกกันค่ะ
เออ ได้ได้เดี๋ยวเราจะมาบอกกัน
อืม